เป็นไง ได้มาไหม
ได้มาแล้วพี่
ไหนดูดิ โห มันต้องอย่างนี้สิวะ ถึงจะเป็นน้องพี่อ่ะ
ก่อนอื่นนะ จ่ายตังค์ผู้ชายมาก่อนเจ๊
เออ รู้แล้วนะ ทวงจริงเลย เอาไป คนละห้าร้อย
ขอบคุณครับเจ๊ ถ้ามีงานเมื่อไหร่เรียกใช้พวกผมได้ตลอด
เออ
ไปพวกเรา
เออพี่ เราจะเอายังไงกับไอ้ขาหมูนี่ดีอะ
อย่างแรกเลยนะ เราต้องแกะสูตรจากขาหมูหม้อนี้ก่อน ว่าทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนั้น แล้วที่เหลือเนี่ยก็แบ่งใส่กล่อง แล้วก็แจกลูกค้า ถือว่าเป็นการโปรโมทร้านไปในตัวไง
จัดไปพี่
<laughs> โอ้ยโคตรน่ากินเลยว่ะ ชิมเลยดีกว่า เอาไหม
เห็นพี่ผมก็อร่อยแล้ว
เฮ้ย
อะไรจ้ะป้า
หม้อขาหมูหายไปไหนก็ไม่รู้
ฮะ
หืมจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าจะต้มใหม่ก็ไม่ทันแน่ๆเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงป้าหม้อขาหมูอะตั้งเบลเลอร์
ก็นั่นน่ะสิ
หรือว่าจะมีคนขโมยไป
เอ็งจะบ้าเหรอใครมันจะมาขโมยหม้อขาหมูคนอื่น
ป้าจำสองคนพี่น้องที่มากินข้าวขาหมูเมื่อวานกับพวกเราได้ไหมที่มาถามสูตรข้าวขาหมูกับป้าน่ะ
เออ จำได้แล้ว
อืม อร่อย
สมคำที่เขาล่ำลือจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่เสียแรงเลยที่อุตส่าห์มากินน่ะ
ป้าจ๊ะข้าวขาหมูเนี่ยป้าเป็นคนทำเองเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
หูย ป้าทำยังไงอ่ะขาหมูป้าถึงได้อร่อยขนาดนี้อ่ะ ป้าบอกสูตรฉันหน่อยสิจ๊ะ
บอกไม่ได้ มันเป็นสูตรลับ
โอ้ป้างกอะแค่สูตรอาหารเอง
ใช่ป้า ตายไปอ่ะป้าก็เอาไปไม่ได้สักหน่อย
นะป้านะนะบอกฉันหน่อยนะอ่ะนี่อ่ะ ฉันให้พันหนึ่งเลย นะ
นะป้าแค่พูดออกมาดอกพิกุลมันไม่ร่วงออกจากปากป้าหรอก
นี่คุณลูกค้าคะ
ถ้าป้าจะบอกน่ะ พวกเองสองคนน่ะ ต้องจ่ายป้ามาก่อนหนึ่งล้านบาทจ้ะ
ฮะ
ฮะ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน โหป้าใครจ่ายก็บ้าแล้วแค่สูตรข้าวขาหมูเองบอกฟรีๆไม่ได้ไง
นะป้านะถือว่าทำบุญให้กับพวกฉันสองคนน่ะเอาไปต่อยอดทำมาหากินนะจ๊ะป้า
ถ้าไม่จ่ายก็ไม่บอก ไปเบส
มันก็น่าสงสัยนะป้า เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีคนมาถามสูตรข้าวขาหมู แล้วข้าวขาหมูอ่ะก็ไม่เคยโดนขโมยไปด้วย
มันก็น่าคิดนะ แต่เราก็ไม่มีหลักฐานว่าสองพี่น้องน่ะมันขโมยไปอยู่ดีแล
เอาป้าวันนี้ไม่ขายข้าวขาหมูเหรอทำไมยังไม่เห็นตั้งร้านนะ
วันนี้ป้าคงต้องปิดหนึ่งวันน่ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่มีข้าวขาหมูขายให้เอง
ไม่เป็นไรหรอกป้าฉันได้ข้าวขาหมูแจกฟรีมาพอดีเจ้าเนี้ยอร่อยไม่แพ้ของป้าเลยนะรสชาติเนี่ยเหมือนกันเดะอย่างกับร้านเดียวกันเลย
ร้านไหนเหรอพี่
เขาเพิ่งมาเปิดร้านใหม่น่ะเป็นสองพี่น้องชายหญิง เออยังไม่ได้ขายจริงจังเลยเหมือนแค่มาแจกข้าวขาหมูเพื่อโปรโมทร้านเฉยๆน่ะ
อืมพ่อหนุ่ม จะว่าอะไรไหม ถ้าป้าจะขอชิมข้าวขาหมูหน่อยอะ
เออได้สิจ้ะป้าป้าแถมขาหมูฉันทุกวันอย่างเงี้ยแค่เนี้ยฉันให้ป้าชิมได้อยู่แล้ว
อือหือ นี่มันข้าวขาหมูของป้าชัด
พ่อหนุ่ม ร้านสองพี่น้องเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน สองคนนั่นจริงๆด้วย เบสรีบเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปมาเร็วเข้า
วันพรุ่งนี้เนี่ยเปิดร้านแล้วนะครับ อย่าลืมแวะกันมานะครับ นี่เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้เลยว่ะ ฉันยืนแกะสูตรมาสองชั่วโมงแล้ว กินขาหมูจนจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย ยังแกะไม่ได้เลยอะ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ปกติเนี่ย ถ้าเป็นสูตรทั่วไป ป่านเนี้ยฉันต้องแกะได้แล้ว แต่ของยายป้าเนี่ย ฉันว่านะยายป้ามันต้องใส่วัตถุดิบลับอะไรบางอย่างปรุงลงไปในน้ำซุปแน่ๆเลยอะ มันถึงได้หอมหวานนัวกลมกล่อมแบบเนี้ย แต่ฉันคิดยังไงฉันก็คิดไม่ออกอะว่ามันคืออะไรอะ
โหพี่ ถ้าพี่คิดไม่ออกเนี่ยแย่เลยนะ ฉันบอกลูกค้าไปแล้วด้วยว่าวันพรุ่งนี้เปิดร้านแล้ว
นั่นดิ เอาแบบนี้ไหม ฉันว่านะ เราไปแอบดูที่ร้านยายป้านั่นดีกว่า เผื่อจะเห็นตอนที่ยายป้าเนี่ยมันปรุงน้ำซุปไง
เออเออดีเหมือนกันเลยพี่ เราจะได้รู้ว่ามันใส่อะไรลงไปบ้าง <laughs> จะได้ไม่ต้องมานั่งคาดเดาให้เสียเวลา
เออ ถ้างั้นไป
เรารีบกลับร้านกันเถอะ ป้านึกออกแล้ว ว่าเราจะเอาคืนสองคนนั่นยังไง
ขอใส่เสื้อก่อน
ไปไปเร็ว
ไปไปไป
ไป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 
วันนี้เราทำขาหมูหายไปหนึ่งหม้อ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นทำใหม่ เริ่มจากน้ำก่อน แล้วใส่เครื่องเทศ กระเทียม โป๊ยกั๊ก ข่าแก่ พริกไทย ลงไป
จ้าป้า
ต่อไปอ่ะ สูตรลับของป้าน่ะ เอาน้ำตาลหนึ่งกิโล เทลงไปเลย เท เออ นั่นแหละ แล้วก็เอาเกลือครึ่งกิโล เทลงไปเลย เทให้หมดเลย เออ นั่นละ <laughs> แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียก หนึ่งลิตรเนี่ย เทลงไปให้หมดเลย เออ นั่นละ อืม อืมนี่แหละอร่อยแน่ๆ เออ คนให้เข้ากันเออ
ใส่เยอะขนาดเนี้ยมันจะกินได้เหรอป้า
เอ็งอย่าไปรู้อะไร นี่แหละสูตรลับของป้าที่ทำให้ขาหมูป้านะอร่อยแล้วก็ขายดี
น้ำมะขามเปียกหนึ่งลิตร น้ำตาลทรายหนึ่งโล เกลือครึ่งโล ที่แท้สูตรลับของยายป้าเนี่ยก็เป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ยเบ พี่ว่านะ เรารีบกลับไปปรุงดูดีกว่า
ไปแล้วป้า
เล่นกับใครไม่เล่นรู้จักฉันน้อยไปแล้ว <laughs>
ไอเบ ลองชิมสิวะ
ได้พี่ พี่โอ้ย ทำไมรสชาติเป็นแบบนี้วะนะพี่ทำผิดสูตรปะเนี่ย
อะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ ผิดสูตรเหรอ ฉันว่าฉันก็ทำตามสูตรทุกอย่างนะเว้ย
ทำตามสูตรแล้วทำไมรสชาติมันห่วยอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยรสชาติอะต่างกับของป้าราวฟ้ากับเหวเลยนะพี่
เฮ้ย หรือว่าฉันใส่น้ำมะขามเปียกน้อยไปวะ ไอเบ ช่วยชิมหน่อยดิวะ ฉันใส่อะไรพลาดไปปะวะ เอาชิม
เจ๊งเจ๊งแบบนี้เจ๊ง
โอ๊ย อะไรวะ ก็ทำตามสูตรทุกอย่างนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงยังไม่เหมือนอีกวะเนี่ย
แบบนี้นะมีหวังลูกค้าเนี่ยแห่ไปกินร้านป้าเหมือนเดิมแน่เลย
เป็นไง สูตรข้าวขาหมูของป้าอร่อยสมใจกับที่พวกเอ็งอยากได้ไหมล่ะ
ป้า ของบางอย่างอ่ะจะลอกเลียนแบบกันได้แต่ว่าลอกยังไงอ่ะก็ไม่เหมือนต้นฉบับหรอกนะ
อืม นี่ อย่าบอกนะ ว่าพวกแกเนี่ยจงใจให้สูตรข้าวขาหมูปลอมกับพวกเราเหรอ
<laughs> อย่าเรียกว่าให้เลยข้าสองคนน่ะก็ทำขาหมูกันอยู่ดีๆพวกเองสองคนแอบเข้าไปขโมยสูตรเองไม่ใช่เหรอ
อืม อีป้า นี่แกเอาคืนฉันเหรอฮะที่ฉันเนี่ยขโมยขาหมูมา
<laughs> หืม ยอมรับละสิ ว่าเองสองคนน่ะไปขโมยหม้อขาหมูข้ามาเพื่อแกะสูตรน่ะ
นี่ป้าแล้วไงวะป้าเนี่ยมีหลักฐานเหรอว่าฉันขโมยฮะ
หลักฐานอะตอนแรกก็ไม่มีหรอก แต่ว่าตอนเนี้ย มีละ
เฮ้ย ไอ้ สวยแล้วพี่มันอัดคลิปตอนที่เราสารภาพอ่ะ
โถ่ย จะไปรู้ได้ไงวะ
ข้าจะให้โอกาสแกสองคนไปมอบตัวที่โรงพักซะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาถ้าเองไม่ทำและหนีความผิด โทษมันอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้เข้าใจไหม ไปเบสเรากลับ
เอาไงดีพี่
เอาไงอะวะก็ไปมอบตัวดิ
พี่
อะไร
คือตอนนี้ขาหมูพี่เล่นผมแล้วแหละ
เอ้ยแต่ว่าก่อนไปมอบตัวเนี่ย ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ยไม่ไหวแล้วไอ้เบ๊
ฉันก่อนฉันก่อน
โชคดีนะป้าที่สองคนนั้นน่ะสำนึกผิดแล้วก็ยอมไปมอบตัวที่โรงพักอ่ะทีแรกอ่ะฉันนึกว่าสองคนนั้นจะหนีไปแล้วซะอีก
สงสัยคงจะกลัวโทษหนักละสิ แต่ก็ดีแล้วล่ะเรื่องมันจบง่ายๆแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะเบสเบสมานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอจ๊ะป้า
เองไม่อยากรู้เหรอว่าสูตรลับข้าวขาหมูของป้าน่ะคืออะไร
อืมฉันไม่อยากรู้หรอกฉันไม่มีเงินหนึ่งล้านมาจ่ายป้านะ
หืม สำหรับคนดีๆคนซื่อสัตย์อย่างเองอ่ะป้าไม่คิดเงินสักบาทหนึ่ง
จริงเหรอจ๊ะป้า ว่าแต่ป้าจะบอกฉันทำไมเหรอจ๊ะ
ป้าน่ะแก่แล้วลูกหลานก็ไม่มี ถ้าเองได้รู้สูตรลับข้าวขาหมูของป้าน่ะเองจะได้เอาไปต่อยอดแล้วก็เอาไปตั้งต้นชีวิตได้
ขอบคุณนะจ๊ะป้าทั้งนั้นที่ฉันไม่ใช่ลูกหลานของป้าแท้
พร้อมหรือยัง
ๆพร้อมแล้วจ้ะ
นี่จ้ะ
ผงโอวัลตินเหรอจ๊ะป้า จริงดิ
จริงสิ ไม่เชื่อก็ลองทำดู